สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ พี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ เมื่อวานพาดูเจ้าล้านช้างไปด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เอามาถ่าย <laughs> ติดไปเนาะวันนี้นำมาแบ่งปันพี่ๆแล้วนะคะ เจ้าล้านช้างไซส์แม่พันธุ์ของน้องนะคะ อ่าเดี๋ยว สำหรับท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องน้องฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะ เวลาที่ลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ ลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอ แล้วก็พี่ๆจะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใคร ส่วนชื่นชอบต้นไหนนะคะ หลังจากที่ดูคลิปแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลย ส่วนค่าส่งเหมาจ่าย หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะพี่ๆนะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่ะ นะมาเริ่มเลยนะคะ วันนี้มาไวเลย มาไวแล้วก็ไปไวด้วย ทำเวลานิดนึงนะคะ มา ตื่นเช้าแล้วพอได้นอนไปงีบหนึ่งเหมือนงอนเหมือนจะงองแงนะคะ <laughs> เริ่มจะงองแงแล้ว มา ปล่อยแบ่งปันให้ต้นแรกนะคะ ต้นนี้มีนามว่าเจ้าล้านช้างนะคะ เป็น ตับขุนช้างขุนแผนนะคะพี่ๆนะ เจ้าเจ้าล้านช้างนะอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นเจ้าทางเหนือเนาะมา ขุนช้างขุนแผนเป็นพื้นชมพูป้ายเขียวนะคะ มีเม็ดขาวแบบนี้นะคะ ใช่ไหม ดูดิ พื้นชมพูป้ายเขียว
เจ้าล้านช้างจ้ะ
ใช่
ชมพู
ก็เจ้าล้านช้าง
อ่า
ก็นี่ไง เห็นปะ ดูที่สะดือดิ
ใช่
เออ พื้นชมพูป้ายเขียวนี่นะคะ ปะ สวยงาม ป้ายทุกใบ ไม่มีหลุดนะคะ อยู่ในกระถางหก ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซน เทียบขนาดใบกับฝ่ามือ นี่ ใบใหญ่ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วไม่ใช่ใบยาว ใบใหญ่เท่าฝ่ามือน้องแล้วนะคะ เลี้ยงอีกนิดน่าจะทำจำนวนได้แล้วนะสำหรับเจ้าล้านช้างนะคะ ไม่ใช่นางไหมเด้อพี่ๆดูก่อนนะ ดูดีๆนะคะ ไม่เหมือนนางไหมนะคะ <laughs> ให้ดูดีๆก่อนนะ อันนี้เป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งต้นนี้ให้มันเป็นไซส์แม่พันธุ์เนาะนะคะ น้องให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะสำหรับเจ้าล้านช้าง เจ้าล้านช้างเอาไปที่สามร้อยเก้าสิบบาท รับรองสวยแน่นอนนะคะ เนี่ยดูดูใบพอใบใหม่นะดูแอบดูทางนี้สวยมากเลย ชมพูชมพูนะคะ เจ้าล้านช้างจะสามร้อยเก้าสิบบาทอยู่ในกระถางหกไซส์แม่พันธุ์นะคะ ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วจ้า ที่ต้นนี้กันนะคะ อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มต้องบอกพี่ๆก่อนแต่ว่า แค่ยังไม่เต็มฟอร์มนะถ้าใครชอบไม้มีหู โอ้น้องก็เนาะน้องก็สู้ชีวิตเหมือนกัน <laughs> อ่ะทางนี้นี่เห็นไหม จริงๆอ่ะหูเยอะกว่านี้นะคะสำหรับต้นนี้มีนามว่าสีธนนชัยนะคะพี่ๆสีธนนชัยหูจะเยอะมากเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็แดงสวยเลยเดี๋ยวน้องขึ้นรูปเต็มฟอร์มให้นะคะ อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มยังไม่สุดฟอร์มนะ กำลังเติบโตอยู่ในกระถางห้าค่ะอยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางอ่าไหนน้องให้ดูใบน้องเป็นใบทรงตั้งนะคะทรงใบตั้งความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนสำหรับต้นนี้ค่ะสีธนนชัยสีธนนชัยหายากเหมือนกันนะคะพี่ๆไม่ค่อยมีจำนวนเอาพูดจริงๆนะสำหรับสีธนนชัยต้นนี้น้องให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทน้องให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับสีธนนชัยถ้าต้นเต็มฟอร์มนะตรงนี้จะแดงแบบ สวยอ่ะต้นเนี้ยพูดได้คำเดียวยังไงก็ต้องเก็บนะคะสำหรับสีธนนชัยค่ะกระถางห้าแล้วหูใต้ใบจะเยอะมากนะคะถ้าเต็มฟอร์มนะหูใต้ใบเยอะมากเลยค่ะต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วน้องให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ แบ่งไม้เล็กบ้าง
เราจะหาไม่มี
เทพอมรินทร์เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีไม้เล็กๆมั่งเลยนะไม่มีไม่มีแบบว่าให้สายเลี้ยงต้อยเลยอ่ะมาละเหมาะกับสายเลี้ยงต้อย
อืม
นะ เทพอมรินทร์นะคะเทพอมรินทร์ของเรา
มีต้นใหญ่อยู่แต่มันโทรมๆแล้ว
มันกัดสีไหม
เดี๋ยว
อ่ะอ่ะมา ก็จะกัดชมพูนะคะพี่พี่เทพอมรินทร์ยอดอาชา แล้วก็ อะไรอีกนะ คือน้องจะบอกว่าก้านมันดำ บมันเป็นบอนก้านดำ
มันกันแบบ
ใช่ที่น้องกำลังจะสื่อนะคือเป็นบอนก้านดำใบเงา
คล้ายๆคล้ายๆไอ้เนี่ยชินบัญชร
ใช่ใช่ตระกูลเนี้ยนะคะก้านดำกัดสีช้าใบเงานะคะ
ทรงเหมือนกันเลย ไม้เก่า
ตระกูลเดียวกันเป็นบอนเก่าอันนี้ยังกัดสีไม่เต็มที่นะ
ยังยังเพิ่งจะเริ่ม
ใช่เทพอมรินทร์จริงๆนี่กัดชมพูเลยนะอีต้นชมพูก็ขายซะละ เห็นเงินเงิน <laughs> เอาต้นสวยขายก่อนอะเทพอมรินทร์จริงๆน้องจะกัดชมพูสวยเลยค่ะชมพูเต็มใบเลยแต่กับกระดูกอันนี้แต่กับกระดูกดำอ่ะโอเคโอเคเธอเอาไปเลย
ใบเงาใบเงา
อ่ะ กระถางสี่นะ ต้นกระถางสี่ต้นนี้ให้ร้อยยี่สิบบาทอ่ะน้องให้ร้อยยี่สิบบาทแต่สีเริ่มมาแล้วนะเห็นไหมสีเริ่มมาแล้วแล้วสังเกตนะพี่ๆเห็นปะต่อให้เป็นสีเขียวใบก็ยังเงาอยู่นะเทพอมรินทร์นะคะ เดี๋ยวโตขึ้นจะกัดชมพูเต็มใบต้องใช้เวลานิดนึงไม้กัดสีเนาะกระถางสี่นิ้วน้องให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะต้นนี้นะคะกระถางสี่เหมือนกันนะน้องมีนามว่าโฉมปราด
ดูรูปให้นะ
โฉมปราดกระถางสี่โอ้แต่ฟอร์มสวยมากเลยนะพี่ๆดูนะ เพราะว่าใบดกมาก
แล้วต่อไปมันชมพู
ใช่ เดี๋ยวมันจะชมพูตรงนี้ เขาจะชมพูแล้วเลือดตรงนี้ กัดสีคล้ายๆสีธนนชัย แต่ต่างกับสีธนนชัยตรงที่ว่าโฉมปราดไม่มีหู
สีถนนชัยมันจะเป็นแดงจ้ะ
ใช่ อันนั้นจะแดงแต่อันนี้ชมพู แล้วก็โฉมปราดไม่มีหูนะคะ โอ้ใบมีตำหนินิดนึงน้องให้เท่ากับไอ้นี่แล้วกัน ให้ให้เท่ากับเทพอมรินทร์แล้วกัน เอาไปที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอ เอาไปที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีแบ่งสองกระถางนะคะ สำหรับโฉมปราดนะคะ ชอบต้นไหนเลือกได้ค่ะพี่ๆ โฉมปราดอ่านให้ดู นี่ เห็นปะโฉมปราดจะแดงสวยเอ้ยชมพูชมพูถ้าออกชมพูชมพูนะคะ
ชมพูชมพูชมพู
ขึ้นสีแบบนี้นะคะ เอาไปที่ร้อยยี่สิบบาทกระถางสี่จ้ะ ใบยาวอีกหนึ่งต้น ใบยาวแดงๆแบบนี้นะคะ เจริญกรุงนะคะพี่ๆ ใบยาวใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้ ถึกทนทานนะคะสำหรับเจริญกรุงแยกหน่อ โอ้แดงสวยมากเลย นี่นะคะ แดงๆสวยๆแบบนี้กระถางห้า up size ลง up size ลงหกลงแปดได้แล้วนะคะ จริงๆไม่ต้องหกอ่ะแปดเลยนะ up size ลงแปดได้แล้วนะคะ พี่ๆดูฟอร์มสวยมากเลยค่ะต้นนี้นะสำหรับเจริญกรุง น้องให้สองร้อยห้าสิบบาท น้องให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจริญกรุงนะคะ พี่ๆฟอร์มกำลังสวยๆเลย ใบแดงสวยมากใบตั้งเลยนะคะ ต้นต้นเต็มฟอร์มโชว์หลายรอบละมันนี้ไม่ไม่เดินไปทางนู้นแล้วนะมันอยู่อยู่คนละฟากกัน <laughs> อยู่คนละฟากกันนะคะ เอาดูต้นต้นเล็กๆไปก็ได้
นี่ก็เตรียมนี่ก็กัดสี
นี่ก็เกือบจะเต็มฟอร์มแล้วเพราะมันกัดสีแล้วนะคะ เจริญกรุงเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ที่เซตนี้นะคะพี่ๆเซตนี้เป็นอสูรทั้งหมดเลยนะคะ อสูรในตับรามเกียรติ์นะคะ นะเริ่มที่ต้นนี้เป็นอสูรเพตรา อสูรผัด อสูรอินทรา และรามสูรนะคะ เอายังไงดี เริ่มที่ไหนก่อน เริ่มที่ต้นเล็กก่อน อ่ะ เริ่มที่รามาสูรก่อน รามาสูรสี่เริ่มมาแล้ว กระถางสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้องให้ราคาเบาๆไปเลย กระถางสี่นิ้วนะคะสำหรับรามาสูรล็อตใหม่มาแล้วนะ รากเดินดีนะคะ แข็งแรงเจริญเติบโตรากเดินดีนะ ลายสีเริ่มมาแล้ว รามาสูรอาจจะไม่ได้ให้ดูต้นแม่นะคะ ตอนนี้ต้นแม่ยังพักฟื้นอยู่นะคะ อยู่ในกระถางสี่ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนไปแล้ว น้องให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รามาสูรอ่ะเธอไปหนึ่งต้น ต่อด้วยอ่ะอสูรเพตรา อสูรเพตรานะคะ ตำนานยักษ์หน้าดำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้ดู คือน้องพยายามจะให้ดูเพราะว่าอันนี้คือต้นเดียวนะคะวิพี่แล้วดูหลอดใหม่มา ใบดกมากเออที่น้องจะให้ดูอ่ะนะคะที่น้องต้องการจะให้ดูนะคะพี่ๆคือใบดกมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแล้วไปทางโน้นเจ็ดแปดใบอ่ะแล้วใบใหม่กำลังมาเป็นเก้าใบเนี่ยเห็นปะ
ก่อนหน้านี้มีอีกสองใบทิ้งไปเสร็จไปที่นี่
ใช่แล้วดูกัดสีสวยมากตอนนี้นะคะดูขนาดใบก่อนนะใบจะใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วกระถางหกค่ะ ไม่สวยยังไง น้องคำไม่สวยนะคะเขาต้องขอโทษด้วยน้องน้องนี่แหละคำไม่สวยเองต้องขอขออภัยด้วยนะคะ นะนี่เห็นไหม คือใบดกจริงๆนะกระถางนี้สวยเลยอสูรเพตาค่ะพี่ๆอยู่ในกระถางหกน้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทนะเซตอสูรเลยนะอันนี้อยู่ในเซตอสูรนะคะตับรามเกียรติ์นะคะจัดให้แบบจุกๆเลยเอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะอสูรอินทราอันนี้อยู่นอกตู้นะคะ เลอะนิดนึงใบจะเลอะเป็นดูเป็นคราบๆนิดนึงเนาะเพราะว่าใบนอกตู้ ต้นนี้กระถางหกเหมือนกัน อสูรอินทรากระถางหกน้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันต้นนี้เป็นไม้หน่อนะสำหรับอสูรอินทราอสูรอินทราน้องบอกเลยนะถ้าพี่เก็บได้เก็บนะคะ เก็บได้ก็เก็บก่อนเลยใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยเลยนะคะสำหรับอสูรอินทรากระถางหกนิ้วความสูงรวมกระถางบุบบับอะค่ะเกือบสามสิบเซนดูขนาดใบก็รู้ละนะคะนี่เลย
ฟอร์มเขาสวยนะเขาจะกัดสีตรงนี้
ใบใหญ่จะเท่าฝ่ามือแล้วนะคะกระถางหกนะคะนี่เลย แต่เป็นไม้นอกตู้นะก็เลยจะดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะอสูรเพตาอสูรอินทราราคาเท่ากันนะกระถางหกทั้งคู่ส่วนต้นนี้อสูรผัด อสูรผัดอยู่ในกระถางห้าน้องให้สองร้อยเก้าสิบบาทอสูรผัดนะคะพี่ๆหลอดใหม่มาแล้วนะหลอดใหม่มาแล้วน้องให้สองร้อยเก้าสิบบาท อ่ะจัดเป็นเซตให้เลยอสูรนิ้วเพชรเดี๋ยวรอก่อนนะคะอสูรนิ้วเพชรนี่เพิ่งแยกหน่อแล้วก็ผ่าทำจำนวนไปเดี๋ยวน่าจะมีมาพร้อมกันแหละทั้งหน่อทั้งต้นเล็กเดี๋ยวให้เลือกได้ให้เลือกเอาเลยแต่ว่าตอนนี้เอาเอาแบบนี้ไปก่อนนะคะมีอสูรให้สามสี่ตัวนะคะ อสูรเพตราอสูรอินทราราคาเท่ากันกระถางหกทั้งคู่นะคะต้นโตๆเลยเอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทส่วนอสูรผัดกระถางห้าน้องให้ที่สองร้อยเก้าสิบบาทสนใจต้นไหนโทรได้เลยค่ะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าจ้าที่ต้นนี้ก่อนนะคะเมื่อกี้เป็นตับอสูรไปละอันนี้ขอยักษ์สักตัวหนึ่งกูเปรันน้องแบ่งกูเปรันให้หนึ่งกระถางกระถางหก ต้นนี้กระถางหกนิ้วนะคะ สีมาแล้วนะคะสีมาแล้วนะนี่ดูสีใบลายใบมาแล้วนะคะกูเปรันน้องให้สองร้อยเจ็ดสิบบาทกระถางหกนิ้วเอาไปราคาเบาๆนะคะสำหรับกูเปรัน เหมือนเอ็นหาแสงนะไม่เหมือนนะจริงเพราะว่ามันอยู่นอกตู้ มันอยู่นอกตู้ ไม่อยู่
หมุนได้หรือว่ากลับไป
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมุนกลับนะคะเดี๋ยวก็เอ็นกลับนะเดี๋ยวพี่ๆเอาไปนั่งที่แดดเดี๋ยวก็เอ็นกลับให้นะคะนี่เลยกูเปรันกระถางหกนะคะนะความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนได้กูเปรันน้องให้สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะไซส์นี้เลยค่ะพี่ๆต้นโตๆเลยจ้ะมา มาที่ต้นนี้ถ่ายคู่ไปเลยนะคะ ต้นนี้คือคุ้มเกล้านะคะพี่ๆอ่ะดูขนาดใบก่อนนี่นี่นี่ต้นกับใบน้องจะบอกว่าพี่ดูกระถางกับต้นไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
balance กันเลยนะเดี๋ยวจะตีคนปลูกละเนี่ย ดูขนาดใบก่อน ใบยาวไหมยาวไหมยาวมากแล้วเปิดหน้ามาสวยมาก ละลนพักก็คือลนพักเด้อแต่อันนี้คือคุ้มเกล้านะคะก้านไม่เหมือนกันนะคะก้านคนละสีเลยนะนี่คือคุ้มเกล้านะคะพี่ๆสวยมากยิ่งโตยิ่งเปิดสวยน้องว่าคนที่ได้ไปก่อนหน้านี้ต้องแบบว่าคิดว่าน่าจะเปิดหน้าสวยเหมือนกันแล้วคิดว่าน่าจะเปิดหน้าสวยเหมือนกันกับน้องแล้วนะคะ เอาไปเดี๋ยวไม่ได้แบ่งต้นนี้นะ <laughs> แบ่งต้นกระถางนี้ กระถางต้นที่แบ่งใหญ่กว่าของตัวเองอีกอันนี้ต้อง up size แล้วเนี่ย up size เป็นแม่พันธุ์แล้วเพราะว่าหน่อมาแล้วเนี่ยดูขนาดกระถางเล็กน้องก็สู้ชีวิตมาก เฮ้ยสีจริงมันสดกว่านี้นะ แต่อันนี้บอกว่ามันอยู่ในร่ม
เปิด มันเป็นไม้ที่เปิดลายตอนโต
ใช่สวยมากสวยจริงแล้วใบยาวสวยมากเห็นปะดูใบดูต้นเล็กนะถ้าต้นเล็กยังจะไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่
ตอนเด็กไม่เปิดหรอกเห็นปะดูใบล่าง เนี่ยอันนี้ก็ยังกัดสีนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยป้าเนี่ยดูดูดูง่ายๆดูอันนี้ก็ได้เนี่ย
นี่มันก็เลยเนี่ย
สียังไม่ค่อยมามันจะเริ่มเริ่มมาเริ่มเปิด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 เรื่อยๆนะคะเนี่ย
เปิดตอนเต็มฟอร์ม
ใช่สวยจริงแล้วก็ใบยาวมากนะอ่ะแบ่งต้นนี้ค่ะกระถางหกแบ่งต้นกระถางหกกัดสีแล้วสีเริ่มมาแล้วนะคะนี่เห็นไหมสีเริ่มมาแล้วนะคะกระถางหกน้องให้สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะคุ้มเกล้านะคะ คุ้มเกล้านะคะพี่ๆน้องแบ่งต้นกระถางหกกระถางนี้นะความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนคือใบเขาจะคุ้มใบเขาจะงุ้มนะคะทรงใบอ่ะทรงใบเขาจะงุ้มงุ้มหน่อยนะคะ
งุ้มงุ้มอ่า จะงุ้มอ่า
ใช่ให้พี่ๆดูเห็นปะทรงใบมันจะงุ้มงุ้มนะคะ ไม่ใช่ทรงใบตั้งเพราะฉะนั้นมันก็ปกตินะคะเอาเลย
ตางเสา
ใช่สไตล์ใบของเขาเป็นแบบนี้เองนะน้องให้สองร้อยห้าสิบบาทนะเริ่มกัดสีแล้วนะคะพี่ๆให้เทียบดูก็ได้เนี่ยเห็นปะ สีเริ่มมาแล้วเห็นไหม เป๊ะๆนะคะสวยมากเอาไปใช่เดี๋ยวอีกสักสามสี่ใบก็สวยละนะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะสำหรับขุมเกล้านะคะ
กัดตอนโตอีกสักสามสี่ใบก็กัดแล้ว
เก่าต้นนี้กันบ้างนะคะ พระรามพระรามเฉยๆเลยนะคะพี่ๆไม่ใช่พระรามเดินดงนะ พระลักษณ์พระรามอะไรอย่างนี้นะคะแต่ต้นนี้มีนามว่าพระรามนะพระรามเดี๋ยวน้องให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้อันนี้เป็นยอดใหม่ของต้นใหญ่ส่วนนี้เป็นยอดใหม่ของต้นเล็กเท่ากับว่าน้องมีหน่อแล้วนะคะ น้องมีหน่อแล้วนะ จริงๆอะ ดูจากทรงไม้แล้วอะไม้ยังไม่มีหัว แต่คิดว่า ชิ้นผ่าชิ้นเนี้ยน่าจะมีเขี้ยวติด อืมเขี้ยวติดมาก็เลยทำให้มีหน่อติดมาเลยนะคะนี่เห็นไหม นะไม่จำเป็นต้องมีหัวนะคะพี่ๆถ้าชิ้นผ่าชิ้นนั้นมีเขี้ยวติดไป มันก็แทงหน่อได้เหมือนกันนะคะมันเพราะว่าไม้มันยังไม่ทันได้ไม่ดูจากทรงไม้เนี่ยไม้มันยังไม่ได้อายุที่จะมีหัวแน่นอนนะคะแต่มีเขี้ยวติดในที่ชิ้นผ่ามันก็แทงหน่อมาได้เนี่ยคือแทงเนี่ยนี่คือต้นเล็กนะคะเนี่ยใบใหม่ของต้นเล็กแล้วก็ใบใหม่ของต้นเดิมนะ สองต้นในกระถางอยู่ในกระถางหกแล้วต้นนี้ฟอร์มสวยมากพระรามน้องไม่แน่ใจใครเลี้ยงได้สีสดขนาดนี้ไหมนะคะแต่ต้นนี้สวยงามมากจริงๆค่ะแล้วก็ทรงใบสวยฟอร์มสวยทรงใบสวยมีสองต้นในกระถาง อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ พระรามต้นนี้น้องให้ไปที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ พระรามนะคะ พระรามตับ อยู่ในตับอะไร ก็รามเกียรติ์ปะ <laughs> อ่ะน้องให้ที่สองร้อยแปดสิบบาท มีสองต้นในกระถางนะคะพี่ๆหน่อไม่แงะไม่แคะออกนะคะ แพ็คส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ
แคะไม่แกะไม่แคะ
อันนี้ใช่ไม่แคะไม่ไม่แคะไม่แงะออกนะ อันนี้คือใบใหม่ของยอดเดิมนะ แล้วก็อันนี้คือใบใหม่ของต้นต้นใหม่นะเอาไป กระถางหกค่ะ กระถางหกหรือกระถางห้า
หกจ้ะ
หกน้องให้สองร้อยแปดสิบบาท มา ปิดท้ายคลิปนะคะ ต้องเป็นไฮไลท์แน่นอนนะคะพี่ๆเอาไว้ต้นปิดท้ายยังไงก็ต้องเป็นไฮไลท์ อ่า ปิดต้นปิดท้ายน้องขอเป็นไม้ใหม่ จะบอกว่าไม้ใหม่ก็ไม่ใช่นะคะ คือตัวนี้เป็นบอนแผลงนะผ่าแผงมาจากสาววาริน สาววารินต้นเดิมจะเป็นแค่ไม้พื้น แล้วก็เป็นไม้กระดูกกัดชมพูแค่นั้น แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแผลงผ่ามาได้แบบป้าย
เขาจะเป็นเซตสี
ใช่ต้นเดิมๆเขาจะเป็นไม้สีไม้กระดูกธรรมดา
เอ้ เขียว
แล้วก็เป็นออกเขียวชมพูน้องบอกไม่ถูกนะ ถ้าต้นเดิม แต่ตัวนี้เป็นตัวแผง แล้วน้องจะบอกว่ายังไม่มีชื่อใหม่นะคะ ยังเรียกกันในนามสาววารินแผลงอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญคือมีไม่กี่สวน
มีไม่กี่ต้นด้วยนับได้เลย
บอกเลย มีไม่กี่สวน มีไม่กี่ที่นะคะ น้องบอกเลยนะ ต้นเนี้ยนะคะ มีไม่กี่ที่นะคะ ให้พี่ๆไปหาข้อมูลได้เลย สาววารินแผลง แผงแล้วต้องเป็นป้ายแบบนี้นะ เพราะว่าบางคนผ่าแผงได้ก็จริงแต่ไม่ใช่แบบนี้
ใช่จะเป็นตัวหน้าเก่าอยู่เป็น
เนาะ เอ่อ
เป็นแผงแบบตัวนี้ แผงเป็นเป็นเป็นเขียว เขียวชมพูแต่ไม่ได้ออกหน้าเขียวเข้ม
อ่าใช่นี่อ่านี่นี่
แล้วเขาแผง
คนที่ผ่าแผงได้นี่แผงเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่เป็นหน้านี้
แผงเป็นแบบอื่นเนี่ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ
ไม่ออกเป็นเขียวเข้ม
มันคนละแบบกัน ผ่าแผงได้เหมือนกันบอนสีผ่าแผงได้หมด แต่ทีนี้ว่าต้นนี้ยังไม่มีชื่อใหม่ แล้วก็มีไม่กี่ส่วนที่มีต้นนี้ น้องเพิ่งแบ่งหน่อไปให้สวนที่รู้จักกันเนี่ยไปแค่สองหน่อ เนาะ แล้วก็มีอีกสวนไม่กี่ที่ที่ที่มีนะคะ
ไม่มีข้อความไว้อยู่ก็ยังไม่ค่อยได้แบ่ง
ใช่ที่มีครอบครองไว้อยู่ต้นนี้นะคะ มีไม่อีกไม่กี่ที่น้องให้ดูต้นเต็มฟอร์ม อันนี้เป็นต้นแม่หรือต้นหน่อเราเธอ
อันเนี้ยเหรอต้นแม่จ้ะ
อืม อันนี้เป็นต้นแม่เนาะแล้วเราจะแยกแยกหน่อไปหลายหน่อเหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าก็เก็บแม่เพิ่ม นะ เก็บแม่เพิ่ม อ่ะน้องให้น้องให้ดูต้นเต็มฟอร์มไปแล้ว แต่สวยจริงนะ พี่ๆให้ดูเห็นปะเขาไม่ได้ว่าแค่ป้ายอย่างเดียว เขามีลายกระดูกมีอะไรขึ้นคงคอนเซปต์เดิมของสาววารินไว้อยู่ใช่
ใช่แล้วกระดูกเขาชมพูเห็นไหม
เพราะว่าสาววารินไม้เป็นไม้กระดูกนะคะ ก็ยังมีมียังมีกระดูกให้เห็นอยู่
เป็นไหม
มีเอกลักษณ์เดิมอยู่ เพียงแต่ว่าได้ป้ายขึ้นมา มันสวยสวยจริงนะคะต้นนี้แล้วจำนวนไม่ค่อยมี น้องบอกเลยนี่อ่ะมาดูต้นที่แบ่งกัน อันนี้อยู่ในกระถางหก แล้วพี่ดูนะ เชื้อดีไม่ดีอ่ะ เชื้อเขาดีมากนะคะ คือมันนิ่งแล้วนะ แค่ยังไม่มีชื่อแค่นั้นเอง ถามความนิ่งนี่คือนิ่งแบบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่ามันมันไม่ได้ผ่ามาชุดเดียวอะ
ใช่ใช่ผ่านมาหลายมีด
ใช่ ใช่มันผ่าไปหลายมีดแล้วนะคะ
แต่ไม่ค่อยได้ออก
อ่ะ
แต่ไม่ว่าออก
น้องแบ่งให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาท มันยังไม่มีจำนวนย้ำนะคะพี่ๆยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่ ถ้า
ใช่เขาได้ค้าก่อน
ใช่
เลยบอก
ส่วนที่ได้ไปเขาไปแบ่งก็ยังเอาจริงๆแบ่งไปก็ไม่ถึงสิบต้นของแต่ละที่นะ มันก็ถ้าเทียบกันก็ยังจำนวนน้อยอยู่ถูกไหมถ้าเทียบกันกับไม้ตัวอื่นก็ถือว่ายังยังเป็นจำนวนน้อยอยู่ในตลาดนะคะ
น้อยน้อยกว่าในตลาด
สาววาลินแผลงนะคะพี่ๆแล้วตอนนี้กระแสบอนใบหอกใบไผ่กำลังมาน่ะเก็บเลยนะคะ
สาววาลิน
เก็บได้เก็บเลยสาววาลินแผลงนะ
สาววาลินหน้าเดิมตัวนี้
นี่เนี่ยเราดูหลอดใหม่มานี่เห็นไหมหลอดใหม่มาก็ยังป้าย ต้นนี้ป้ายสวยค่ะ น้องให้สามร้อยเก้าสิบบาท พี่ๆท่านใดยังไม่มีเก็บได้ เก็บได้เก็บนะ นี่เลย นี่น้องให้ดูอีกทีหนึ่ง
ปลาทุกใบไม่หลุดนะ
ใช่ป้ายทุกใบไม่มีหลุดเลยนะต้นลูกที่แบ่งนะคะ กระถางหก นะกระถางหกโตไวน้องบอกเลยโตไวแล้วทั้งหน่อไวด้วยที่สำคัญแต่หัวอาจจะไม่ใหญ่มากบอกไว้ก่อน
ให้หน่อไว หน่อนิดเดียว
หัวนิดเดียวนะคะ แต่แทงหน่อนี่คือแบบว่า แป๊บแป๊บบึมบึมบึมใจใจหน่อไวมากนะคะ
จ่ายหน่อเก่ง นี่ก็มีกี่กี่หน่อแล้วเนี่ยนี่ก็สามหน่อแล้วเนี่ยสี่หน่อแล้ว
ใช่ นี่นี่ขนาดนี้นี่พีเป็นต้นแยกหน่อมา
แยกหน่อไปแล้ว
แล้วก็เนี่ยเลี้ยงมาได้ไม่กี่เดือนมีหน่อมาอีกแล้ว เห็นปะ
นี่นี่ยอดหนึ่งนี่ยอดหนึ่งสามยอด
น้องเนี่ยน่าจะอาศัยแบบว่าแยกแยกหน่อเอาแล้วล่ะน่าจะไม่คิดว่าน่าจะไม่ผ่า
สามหน่อ
หรืออาจจะผ่าด้วยก็ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งอนาคตเนาะเพราะว่านี่ก็ผ่ามาแล้วชุดหนึ่ง
ไม่ผ่า
แต่ที่ต้นต้นต้นที่แบบว่าแยกแยกมานี่มันก็ยังมีแทงหน่อแหละแทงหน่อไวมากนะคะ
สามหน่อแล้วไม่สาม
เนี่ยสวยจริงพี่ๆจัดได้เลยนะคะ น้องมีแบ่งแค่กระถางเดียว สาววารินแผลงให้ไปสามร้อยเก้าสิบบาทชื่นชอบต้นไหนโทรได้เลยนะคะพี่ๆศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าค่ะโทรได้แอดไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกันค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบบาทไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนเงินและปลายทางนะคะส่งด่วนปอนอมีรอบส่งให้พี่ๆทุกวันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมีความสุขทุกๆท่านสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะสวัสดีค่ะ